สวัสดีครับ กระผมนายฉัตริน หงษ์เวียงจันทร์นะครับ ชื่อเล่นชื่อวลักษณ์ปัจจุบันกระผมดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วิศวกรสังคม รุ่นแม่ไก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และคณะกรรมการสมาพันธ์นิสิตนักศึกษา กลุ่มราชภัฏทั่วประเทศนะครับ ปัจจุบันนะครับกับผมเรียนอยู่ในสาขาวิชาภาษาไทย หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ เป้าหมายของกระผมนะครับที่จะพัฒนาองค์กรสภานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมประจำปี 2564 นี้นะครับ อันดับแรกนะครับเราจะเป็นกระบอกเสียงให้กับนักศึกษา ในเรื่องของรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆนะครับ ที่จะนำเรื่องราวต่างๆ ที่นักศึกษาของเรานะครับ ประสบปัญหาเข้าสู่กระบวนการแก้ไข และติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กับนักศึกษา เป็นองค์กรที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข่าวสารของมหาวิทยาลัย ประชาสัมพันธ์ให้กับนักศึกษาทุกท่านทราบ รวมไปถึงเป็นหน่วยงานที่จัดกิจกรรมนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนั่นก็คือ ในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับแล้วก็จะจัดกิจกรรมเพื่อมอบความรู้นะครับตาม สิ่งที่เราได้คาดหวังไว้นะครับ ส่วนกระผมเนี่ยก็มีความคิดนะครับที่จะจัดทำโครงการถุงปันสุขสู้ภัยโควิดนะครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีให้กับสภานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอย่างไรก็อยากให้ทุกท่านนะครับ รอติดตามการทำงานของสภานักศึกษาของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยจะทำงานในรูปแบบไหนจะออกมาอย่างไร ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ